明日また明日また幸せであるように。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งนี้กับสกู๊ปโดราเอมอนกับการเจาะประเด็นกันนะครับ ในตอนนี้ก็เป็นโดราเอมอนเวอร์ชันใหม่ตอนหนึ่งที่ มันน่าสนใจพอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าคนเขียนบทเนี่ยเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ ถ้าเขาตั้งใจผมคิดว่าตอนเนี้ยเป็นตอนที่แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นการใช้ของวิเศษที่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาก โดยไม่สนใจเลยว่าต้นเหตุเนี่ยมันคืออะไร อะไรที่ทำให้โนบิตะเนี่ยถึงเป็นแบบนั้นได้นะครับ มันมันจะตอนที่มีชื่อว่าเครื่องดื่มแดนร้าง อย่างที่บอกไปตอนเนี้ยตามชื่อคลิปนะครับว่า ไม่มีใครเนี่ยใส่ใจโนบิตะแบบจริงๆจังๆเลยนะครับปัญหาชีวิตในตอนนี้เอาจริงอ่ะแม้แต่โดราเอมอนเองด้วย แล้วก็แปลกที่ปกติโดราเอมอนนั้น มักจะใช้ของวิเศษเป็นที่พึ่งสุดท้ายเวลาโนบิตะมีเรื่อง แต่คราวนี้โดราเอมอนเนี่ยคือเสนอของวิเศษเลย แต่ก็เหมือนลังเลไงว่าจะให้ดีหรือเปล่า แต่เสนอไปแล้วก็ให้เลยนะครับ ซึ่งว่าตอนนี้แปลกมากนะครับ ซึ่งเปิดมาแล้วก็จะเห็นว่าโนบิตะนั้นคือซวยอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้คือแกซวยยกกำลังนะครับ อ่ะทำไมโนบิตะถึงซวยบ้าง ครึ่งหนึ่งคือมาทำตัวเองหลายคนก็จะรู้โนบิตะนะเรียนไม่เก่งไม่ค่อยกระตือรือร้นมาโรงเรียนสายนอนกลางวันอะไรก็แล้วแต่ อ่ะ นี่คือทำตัวเองแล้วส่วนหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่เว้ย อีกครึ่งหนึ่งคือไม่มีใครใส่ใจโนบิตะ แล้วก็ถูกบูลลี่ด้วย เราจะเห็นว่าตอนต้นเรื่องนี่คือมอนชาแบบโนบิตะก็โดนอาจารย์ดุเด็กคนนี้ก็ดูสิกับโนบิตะ อันนี้โนบิตะก็ทำตัวเองละมั้งนะ และกระป๋องที่โนบิตะเตะเนี่ยก็มาโดนหัวเจแอน เจแอนก็ไล่ล่าโนบิตะนะครับ ซึ่งมันเหมือนทำตัวเองไหม แต่ปกติโนบิตะแกก็โดนเจแอนรังแกอยู่แล้วนะครับ และพอกลับบ้านมาแม่ก็มาดุด่าข้อสอบศูนย์คะแนนตรงเนี้ยเข้าใจได้อะโนบิตะสอบศูนย์คะแนนอีกแล้ว แต่ดูสภาพโนบิตะดิ สภาพนี้แม่ยังจะมาแบบ ดุด่าแล้วก็สอบศูนย์คะแนนทำไมไม่ถามลูกว่าไปโดนอะไรมา คือต่อให้เด็กไปเล่นโซนยังไง ถ้าเกิดมาสภาพเนี่ย เราควรจะถามก็บอกว่าเอ้ยไปทำอะไรมานะครับ นี่ล่อด่าข้อสอบศูนย์คะแนนเลยมันทำให้โนบิตะตอนนั้นคือแกเกลียดทุกคนนะครับ แม่บอกแล้วขึ้นไปเดี๋ยวลงมาดุต่ออะไรแบบนั้นโนบิตะนี่คือแบบทุกคนรวมหัวกันแกล้งฉันฉันเกลียดทุกคนนะครับ และโดราเอมอนกลับตอบมาว่านายควรพิจารณาตัวเอง มันก็ครึ่งหนึ่งมันทุกแค่ครึ่งเดียวไง คือโนบิตะมาทำตัวเองที่บอกไปแต่ไม่มีใครคอยแบบให้กำลังใจโนบิตะ ไม่มีใครเข้าใจโนบิตะเลยว่าโนบิตะแกเจออะไรมาทั้งวันนะครับ นอกจากเรื่องเรียนเนี่ย คำพูดของโนบิตะที่บอกโดราเอมอนว่านายหักหลังฉันเนี่ยผมคิดว่ามันแอบใช่อยู่นะ เพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่โนบิตะต้องการสุดคือมีใครสักคนมาปลอบใจมันเนี่ย ว่าแบบเอ้ยเนี่ยวันนี้มันวันซวยยังก็ผ่านไปด้วยดีแต่นี่คือแบบนายควรพิจารณาตัวเองมั่งเพราะอะไรนายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นคือกลับไปจี้จุดโนบิตะอีกอะผมคิดว่ามันไม่ใช่สำหรับเด็กสิบขวบคนหนึ่งนะครับมันทำให้โนบิตะตอนนี้คือเกลียดทุกคนอยากหลีกหนีจากสังคมเลยนะครับทำให้ตอนนี้โนบิตะก็ไม่ฟังใครแล้วไงเพราะว่าไม่มีใครคือให้กำลังใจโนบิตะโดราเอมอนก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมแต่คราวนี้คือโนบิตะแกน็อตหลุดไปแล้วนะครับแกอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบนั้น ประมาณว่าอยากอยู่คนเดียวเลยนะครับ โดราเอมอนก็ ตอนนี้ก็แอบหานะคือแกจะโชว์ของพิเศษไงกำลังจะมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วแต่เสียงเอฟเฟกต์นั้นแบบจางไปนะครับประมาณว่าเอ๊ะไม่ใช้ดีกว่า แต่พอโนบิตะถามว่ามันคืออะไรโดราเอมอนก็ชูใหม่นะครับมีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับน้ำยาอะไรเนี่ยมันเขียนว่า nobody นะครับ เหมือนโดราเอมอนตั้งใจจะดัดนิสัยโนบิตะแต่ที่บอกอันนี้มันของพิเศษที่เอาไว้แก้ปัญหาปลายเหตุมาก ประมาณว่าถ้าดื่มเข้าไปเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ยโนบิตะจะไม่เจอใครเลยไม่เจอสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำนะครับที่เป็นสัตว์หรือมนุษย์นะครับโดราเอมอนก็เตือนว่าเอ้ยถ้านายเหลือตัวคนเดียวเนี่ยจะไม่เสียใจใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจบประเด็นที่หลังกันผมขอพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆไปถึงตอนจบนะครับ โดราเอมอนก็ไม่ยอมบอกผลข้างเคียงว่ามันเกิดอะไรบ้างนะครับประมาณว่าให้โนบิตะเนี่ยเรียนรู้ตัวเองไงมันดัดนิสัยโนบิตะนะครับเราจะเห็นว่า พอดื่มเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ทุกคนนี่คือแบบหายไปเหมือนธานอสดีดนิ้วเพียงแต่ทุกคนเนี่ยจะโดนสถานการณ์รอบข้างเนี่ยผลักออกจากตัวโนบิตะทำให้ไม่เจอโนบิตะทุกคนจะไม่เจอโนบิตะเลยนะครับมันจะมีสถานการณ์ที่เหมือนแบบ โนบิตะจะไม่เจอใครเลยนะครับอย่างโดราเอมอนก็เจอหนูโดราเอมอนก็วิ่งหนีไปนะครับ พอคุณแม่จะมาดูก็มีใบปลิวช้อปปิ้งลดราคาแม่ก็ออกจากบ้านไปพอจะไปหาแจนกับสโนที่โดนนัดเรียกมานะครับแจนกับสโนก็โดนคุณลุงข้างบ้านดุเรื่องเบสบอลที่พวกเขาไม่ได้โยนนะครับ ซึ่งพอไม่มีใครอยู่โนบิตะก็สนุกเอออย่าทำอะไรคนเดียวซึ่งผมคิดว่ามันก็ดีอยู่นะบางครั้งบางคราวเนี่ย สถานการณ์ที่แบบโดนดุด่าบ้างทุกคนต่างกดดันบ้างบางทีการอยู่คนเดียวชั่วคราวเนี่ยก็เป็นทางออกที่โอเคอยู่นะครับประมาณว่าผ่อนคลายเอาไว้สำหรับโนบิตะนะเพราะไงโนบิตะมันคงไม่คิดสั้นฆ่าตัวตายหรอกทุกสถานการณ์จะไม่มีใครอยู่นะครับเนื่องจากมีสถานการณ์รอบข้างให้ทุกคนเนี่ย ไม่มาเจอโนบิตะขณะที่ว่าตลาดที่คนจะมีคนเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่นะครับเวลาโนบิตะเดินผ่านเพราะมีสถานการณ์ที่ผู้คนเนี่ยออกจากบ้านไปนะครับหรือว่าเข้าไปในบ้านไม่ได้ออกมานะครับแม้แต่เจ้าของร้านก็ไม่โผล่มานะครับ กะจะไปหาชิซุกะแต่ตัวเองก็ตกหลุมนะครับก็คลาดจากชิซุกะไป พอจะไปอ่านหนังสือในร้านหนังสือคนขายก็ไม่อยู่เพราะไปจับโจรข้างนอกนะครับ โนบิตะไม่คำนึงจุดนั้นไงโนบิตะคิดว่าผู้คนก็คือหายไปเลยคือเหมือนโดนลบหายไปเลยเพราะโดราเอมอนไม่ได้เตือนนะว่ามันแค่ทำให้ผู้คนเนี่ยหลีกห่างจากตัวโนบิตะเฉยๆไม่ได้ตายหรือจางหายไปนะครับ มาทางโนบิตะเนี่ยเริ่มเหมือนพารานอยมากขึ้นระหวาดระแวงมากขึ้นนะครับ เพราะทั้งผู้คนทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งปลาก็ไม่มีนะครับ และโดราเอมอนนะก็จับตาดูโนบิตะตอนนี้ผมแอบหงุดหงิดโดราเอมอนเล็กน้อย โดราเอมอนกับมี่จังประมาณว่าเหมือนพยายามสอนคนดูด้วยว่าโนบิตะคุง ความน่ากลัวของความโดดเดี่ยวอ่ะมันเป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ สำหรับผมมันไม่ใช่สาระสำคัญของตอนนี้เลยอ่ะคือคือโดราเอมอนมันไม่ได้เข้าใจประเด็นโนบิตะว่าโนบิตะทำไมแกถึงอยากอยู่คนเดียวแกแค่พยายามสอนว่าเอ้ย การอยู่คนเดียวมันไม่ดีนะอะไรแบบนั้นเนี่ยโคตรปลายเหตุอ่ะไม่ได้แก้ปัญหาต้นเหตุเลยนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้สอนเด็กผมว่าเฟลมากนะครับ แต่เอมิน่ามาบอกกับมี่ใจว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วมันก็ใช่แต่ถ้าสังคมที่ว่ามันเป็นสังคมไม่ดีล่ะคือคนที่แบบจะกดดันตัวโนบิตะเนี่ยโนบิตะมีความสุขเหรอวะ ตอนใกล้จบนี่ผมก็เกือบจะน้ำตาคลอเหมือนกันนะครับโนบิตะคิดว่าเอ้ยพอตอนดึกแล้วพ่อแม่ก็น่าจะกลับมาแต่ว่าเขาก็ไม่กลับมานะครับแต่ทิ้งข้าวเอาไว้มีอาหารเหลือไว้ซึ่งโนบิตะก็โง่เองที่ไม่ได้อ่านจดหมายที่วางทิ้งเอาไว้นะครับว่าพ่อแม่เนี่ยไปดูหนังนะครับก็นะแล้วพอตอนคืนตอนนอนนะครับโนบิตะก็แบบเออก็ดีแล้วแหละอยู่คนเดียวก็ดีแต่เราเห็นว่าแกเนี่ยคือร้องไห้ตอนนอนเลยนะครับร้องไห้ตอนกำลังหลับเลย เออเป็นตอนที่เกือบจะร้องไห้เหมือนกันนะครับ ผมเห็นตอนนี้สงสารโนบิตะมากอ่ะแกไม่ได้อยากอยู่คนเดียวจริงอ่ะแกต้องการคนปลอบใจเว้ยก็ต้องการคนที่สนับสนุนแกเว้ยคนที่เข้าใจแกอย่างน้อยคนที่อยู่เคียงข้างแล้ว ไม่ไปซ้ำเติมแกอะไรแบบนั้นนะครับและสุดท้ายยามันก็หมดฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์แค่วันเดียวนะครับไม่ใช่ยาที่จะอยู่คงอยู่ตลอดไปนะครับ แต่สุดท้ายก็จบลงแบบเฮฮาเหมือนไม่ได้สอนใจอะไรมากนะครับโนบิตะตื่นขึ้นมาแกรีบไปโรงเรียนเขาไปสายนะครับแต่ปรากฏว่ามันเป็นวันอาทิตย์ไม่มีใครอยู่นะครับโนบิตะคิดว่าเป็นผลของยาอยู่ไง กลายเป็นว่าจบแบบไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะคือที่แกวิ่งไปโรงเรียนนี่คือไม่เจอใครเลยใช่ไหมก็แจ้วันอาทิตย์นะแต่ไม่เจอใครเลยเหรอเพราะยาหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าจบแบบฮะ คือแบบนาทีก่อนโนบิตะยังแบบโอ้โหร้องไห้ตอนนอนกำลังซึ้งอยู่เลยแต่พอนาทีต่อมาเอ้าจบแบบเฮฮาเหมือนโนบิตะตามปกติอะไรแบบนั้นนึกว่าจบแบบเจอโดราเอมอนอีกครั้งเออโนบิตะน้ำตาคลอดีใจกอดกันแบบ cliché cliché หน่อยแต่น้อยก็รู้สึกว่ามันซึ้งไงเออมาซึ้งถึงตอนจบแต่ปรากฏว่าเอ้า แล้วเนี่ย ก็กลายว่าโดราเอมอนตอนนี้ผมผิดหวังอยู่นะในแง่ของสิ่งที่เขากะจะสอนนะเพราะโดราเอมอนเป็นการ์ตูนเด็กใช่ไหมหลายอย่างก็พยายามสอนใจนะครับอย่างตัวเก่าคือเรื่องการใช้ของวิเศษบ้างเรื่องตัวโนบิตะบ้างการไปบูลลี่คนอื่นบ้างแต่ตอนเนี้ยผมบอกไปข้างต้นแล้วว่าโนบิตะเนี่ย แกทำตัวเองครึ่งหนึ่งก็คือนิสัยแกด้วยแต่ การถูกบูลลี่มันไม่ใช่เรื่องตลกไงและพ่อแม่เราจือว่าพ่อแม่ไม่ใส่ใจโนบิตะเลยหลายครั้งหลายครั้งที่โนบิตะกลับมาสภาพแบบโทรมๆอย่างเงี้ยพ่อแม่กลับแทบไม่ถ่ายว่าไปทำอะไรมา แถมตรงข้ามซ้ำเติมอีกว่าสกปรกงี้ไปแต่งตัวไปอาบน้ำซะอะไรแบบนั้นนะครับคือมัน มันจะมีเฟซบุ๊กแฟนเพจ จำชื่อแฟนเพจไม่ได้ The People บอกว่าที่เขาเจาะประเด็นโนบิตะไว้ดีมากว่า มันตัวโดราเอมอนตัวการ์ตูนเนี่ยมันสื่อถึงสังคมยุคสมัยก่อนไงที่การเรียนเนี่ยมันเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานและโนบิตะเนี่ยแกไม่ใช่คนแบบที่จะสามารถเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดีแกมีเขาเรียกอะไรอัจฉริยะเฉพาะด้านแกเก่งเฉพาะด้านแต่ด้วยยุคสมัยก่อนเนี่ย การเรียนการสอนมันไม่สนับสนุนด้านนั้นและดูเหมือนตัวพ่อแม่เองก็ไม่สนับสนุน พรสวรรค์ที่โนบิตะมีด้วยทำให้ทุกครั้งเนี่ยเวลาโนบิตะทำอะไรแบบทั้งแม่นปืนหรือพันได้เนี่ยทุกคนจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับทั้งที่มันทำเป็นกีฬาได้นะแม่นปืนอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าในตอนนี้โอ้โหคือ น่าสงสารเนี่ย ไม่มีใครให้กำลังใจแกโดราเอมอนก็มาแบบให้พิจารณาตัวเองคือไม่มีใครอยู่เคียงข้างไม่มีใคร ไม่อยากบอกให้ท้ายแต่เรียกว่าเหมือน คอยปลอบหน่อยเพราะตอนนี้โนบิตะกำลังดาวไง การที่คนคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งเด็กสิบขวบอยากอยู่คนเดียวเนี่ยและเกลียดทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะมาเอาของวิเศษมาแก้ปัญหาอ่ะให้เราอยู่คนเดียวมันจะเป็นยังไงมันไม่ใช่การแก้ปัญหาปลายเหตุแบบนั้นนะครับเราควรจะถามโนบิตะว่าเอ้ยไปเจออะไรมาอ๋ออย่างนี้ อาจจะเตือนเรื่องการเรียนบ้างแต่เรื่องบูลลี่เนี่ยเออเข้าใจเข้าใจแบบ คอยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับ ทำให้ตอนเนี้ยคือ ถ้าจะสอนเด็กผมว่าตอนนี้มันยังทำมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือไม่รู้ว่าคนเขียนบทเขาตั้งใจหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดยังไงกับโนบิตะตอนนี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับตอนนี้โนบิตะนี่คือแซดมากๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ